มาต่อกันที่ประเด็นในต่างประเทศกันสักหน่อยนะคะซึ่งอาจจะเป็นประเด็นต่างประเทศที่เกี่ยวข้องกับบ้านเรานะคะโดยมีมุมมองจากนักเศรษฐศาสตร์ที่น่าสนใจพูดถึงความเป็นไปได้ที่เศรษฐกิจสหรัฐจะเผชิญกับภาวะถดถอยนะคะคำถามคือแล้วตีกลับมาประเทศในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้หรือว่าอาเซียน10ประเทศนั้นประเทศไหนน่าจะได้รับผลกระทบมากที่สุดคำตอบมี2ประเทศค่ะ1คือสิงคโปร์และ2ก็คือไทยแลนด์นั่นเองนะคะทำไมถึงเป็นแบบนั้นเดี๋ยวมาไล่เลี่ยงกันนะคะโดยทางด้านของนักเศรษฐศาสตร์อาวุโสของทางเมย์แบงค์นะคะชัวฮักบินนะคะเขาบอกว่าตอนนี้ถ้าไปดูแล้วนะคะความเป็นไปได้ที่เศรษฐกิจสหรัฐที่จะเผชิญกับภาวะถดถอยจากกระทบกับประเทศในอาเซียนนั้นมีสิงคโปร์ที่น่าจะได้รับผลกระทบค่อนข้างแรงเมื่อเทียบกับประเทศอื่นๆแล้วก็ตามมาด้วยประเทศไทยค่ะสิ่งที่สิงคโปร์เองนะคะเผชิญกับความท้าทายก็เพราะว่าเศรษฐกิจนั้นมีความเปราะบางพึ่งพาการส่งออกไปยังสหรัฐมากนะคะทำให้มีความเป็นไปได้ที่จะเป็นชาติแรกในอาเซียนเลยที่ได้รับผลกระทบถ้าเศรษฐกิจสหรัฐเข้าสู่ภาวะถดถอยจริงๆโดยรายได้หลักของสิงคโปร์มาจากการพึ่งพาภาคบริการทางการค้าซึ่งก็รวมถึงกิจกรรมการลำเลียงการขนส่งแล้วก็บริการท่าเรือด้วยทำให้ที่ผ่านมาการเติบโตของเศรษฐกิจสิงคโปร์สัมพันธ์กับวัฏจักรธุรกิจของสหรัฐและหมายความว่าถ้าเศรษฐกิจสหรัฐดีสิงคโปร์ดีตามไปด้วยค่ะตรงกันข้ามถ้าเศรษฐกิจสหรัฐแย่สิงคโปร์ก็แย่เช่นกันโดยข้อมูลของ World Bank หรือว่าธนาคารโลกนะคะพบว่าอัตราส่วนการค้าต่อ GDP ของสิงคโปร์ในปีที่แล้วปี 2021 นั้นอยู่ที่ 338% ทีเดียวนะคะคือการค้าเนี่ยเป็นอัตราที่ค่อนข้างทวีคูณเมื่อเทียบกับ GDP แล้วก็สัดส่วนการค้าต่อ GDP นี้ก็เป็นตัวบ่งชี้นะคะว่าตอนนี้เศรษฐกิจสิงคโปร์เปิดกว้างต่อการค้าระหว่างประเทศอย่างมากและทำให้ความสัมพันธ์รวมถึงการพึ่งพาอุปสงค์ภายนอกของสิงคโปร์นั้นสูงมากดังนั้นถ้าสหรัฐเข้าสู่ภาวะถดถอยการพึ่งพาระหว่างสหรัฐกับสิงคโปร์จึงเลี่ยงให้สิงคโปร์นั้นไม่ได้รับผลกระทบได้ยากเหลือเกินค่ะ ขณะที่เออร์วิน ชีนนะคะซึ่งเป็นนักเศรษฐศาสตร์อาวุโสจากทาง DBS Group Research ค่ะบอกว่าเศรษฐกิจสิงคโปร์มีความเชื่อมโยงกับส่วนอื่นๆของโลกค่อนข้างมากค่ะดังนั้นคลื่นกระแทกสำคัญที่เกิดขึ้นในประเทศต่างๆนั้นจะกระทบกับสิงคโปร์โดยตรงแน่นอนแม้ว่าจะไม่ได้รับผลกระทบหนักเช่นถ้าสหรัฐเข้าสู่ recession แล้วสิงคโปร์อาจจะไม่ได้ก้าวเข้าสู่ recession นะคะแต่ก็ไม่ควรประมาทค่ะเพราะว่าถ้าเศรษฐกิจสหรัฐถดถอยลากยาวและนานเนี่ยอาจจะทำให้สิงคโปร์ไม่อาจเลี่ยงภาวะถดถอยในระยะยาวได้แต่โดยเฉพาะต้องจับตาจีนค่ะก็เป็นตัวแปรสำคัญที่จะส่งผลมายังสิงคโปร์เช่นกันนะคะโดยรายได้หลักเนี่ยนะคะของสิงคโปร์ที่ทราบกันดีมาจากการส่งออกแล้วก็การส่งออกนั้นเป็นส่งออกเครื่องจักรอุปกรณ์ไฟฟ้าอิเล็กทรอนิกส์ซึ่งตอนนี้ตัวเลขการส่งออกสินค้าเหล่านี้เริ่มปรับตัวลงอย่างมีนัยสำคัญแล้วเซมิคอนดักเตอร์เองนะคะก็ถือว่าผลผลิตลดลงไป 4.1% โมดูลแล้วก็ส่วนประกอบอิเล็กทรอนิกส์ก็ลดลงไปถึง 19.7% เกือบ 20% ทีเดียว เนื่องจากคำสั่งซื้อส่งออกที่ลดลงจากจีนและเกาหลีใต้ ไม่รวมภาคการท่องเที่ยวด้วยนะคะ เพราะว่าการท่องเที่ยวของสิงคโปร์นักท่องเที่ยวกลุ่มใหญ่ก็คือจีนค่ะ ซึ่งจีนนั้นยังปิดประเทศไม่อนุญาตให้เดินทางท่องเที่ยวในต่างประเทศเลย ทำให้การท่องเที่ยวของสิงคโปร์ฟื้นตัวช้า ดังนั้นถ้าเศรษฐกิจสหรัฐถดถอยสิงคโปร์ก็แทบจะไม่เหลือเครื่องยนต์ในการขับเคลื่อนเศรษฐกิจเลยนะคะ ขณะที่ทางด้านของเซลีนาลิงหัวหน้านักเศรษฐศาสตร์ของ OCBC Bank บอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยนะคะไม่ใช่แค่สิงคโปร์ค่ะ เพราะว่าเศรษฐกิจของประเทศในอาเซียนและเอเชียที่เปิดกว้างทางการค้า ทั้งสิงคโปร์ไต้หวันเกาหลีใต้และประเทศไทยมีโอกาสที่จะได้รับผลกระทบแรงกว่าประเทศอื่นค่ะโดยไทยเองถือว่าเป็นหนึ่งประเทศนะคะที่มีโอกาสที่จะได้รับผลกระทบหากเศรษฐกิจสหรัฐนั้นเข้าสู่ภาวะถดถอยนะคะซึ่งนี่เป็นคำพูดของนักเศรษฐศาสตร์หลายสำนักที่กล่าวกับ CNBC ค่ะโดยเหตุผลสำคัญก็มาจากภาคการท่องเที่ยวอย่างที่เราทราบกันดีนะคะเราฟังมุมมองนักเศรษฐศาสตร์หรือว่าผู้กำหนดนโยบายทุกภาคส่วนพูดตรงกันว่าเศรษฐกิจไทยช่วงนี้การท่องเที่ยวมาแรงนะคะแล้วก็ถือว่าเป็นภาคส่วนที่สำคัญต่อการขับเคลื่อนเศรษฐกิจในช่วงที่เหลือของปีเป็นพระเอกทดแทนภาคการส่งออกที่ชะลอตัวลงเลยค่ะและย้อนกลับไปในช่วงก่อนหน้านี้นะคะในช่วงปี 2019 ก็พบว่าภาคการท่องเที่ยวมีสัดส่วนถึงประมาณ 11% ของ GDP นะคะเราต้อนรับนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติสูงถึงเกือบ 40 ล้านคนนะคะแล้วก็สร้างรายได้มากกว่า 60,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐแต่ปีที่แล้วนะคะปี 2021 นะคะจาก 40 ล้านในปี 2019 นักท่องเที่ยวมาไทยแค่ 428,000 คนนะคะพูดง่ายคือแค่ประมาณ 1% ของช่วงก่อนโควิดเท่านั้นเองแล้วก็ GDP โตได้แค่ 1.5% นะคะเรียกได้ว่าเป็นประเทศที่โตช้าที่สุดในอาเซียนในมุมมองของนักเศรษฐศาสตร์ที่ให้สัมภาษณ์กับทาง CNBC นะคะดังนั้นถ้าจีนเองนะคะยังปิดประเทศต่อเนื่องแน่นอนว่านักท่องเที่ยวที่หวังว่าจะมาสร้างโอกาสให้กับเศรษฐกิจไทยในระยะที่เหลือของปีอาจจะไม่ได้เป็นดังหวังแต่ยกเว้นค่ะถ้าจีนเนี่ยเปิดประเทศในช่วงที่เศรษฐกิจสหรัฐถดถอยก็แปลว่ากำลังของนักท่องเที่ยวต่างชาติอย่างจีนอาจจะเข้ามาช่วยหนุนเศรษฐกิจไทยให้กลับมาโตได้อีกครั้งบ้างนะคะแต่ถ้านักท่องเที่ยวของจีนไม่กลับมาสิ่งที่นักเศรษฐศาสตร์ต่างประเทศประเมินกันไว้ก็คือประเทศไทยน่าจะต้องดิ้นรนต่อไปค่ะเพราะว่าเรามีความท้าทายหลายด้านทีเดียวนะคะหนึ่งก็คือการเติบโตหรือว่า growth ที่ต่ำนะคะอย่าลืมว่าเรายังไม่กลับไปในช่วง pre covid เหมือนหลายประเทศที่เขาโตร้อนแรงไปแล้วเลยนะคะ2คืออัตราเงินเฟ้อสูงนะคะล่าสุดก็ 7.86% โดยทางกระทรวงพาณิชย์ก็บอกว่าน่าจะพีคที่สุดและ3ก็คือเงินบาทก็อ่อนค่าลงนะคะล่าสุดก็อยู่ปลายๆ36ต่อดอลลาร์สหรัฐนะคะแล้วก็ถ้าเทียบนะคะก็ถือว่าเงินบาทอ่อนค่าลงมาแล้วตั้งแต่ต้นปีประมาณ 20% แล้วก็อ่อนค่ามาแล้วประมาณ 20% เมื่อเทียบกับ 3 ปีก่อนเกิดโควิด -19 นะคะนอกจากนี้ปัจจัยเสี่ยงที่ทำให้เศรษฐกิจไทยได้รับผลกระทบรุนแรงจากภาวะถดถอยของสหรัฐก็คือเงินเฟ้อค่ะซึ่งตัวเลขเงินเฟ้อล่าสุดนะคะอย่างที่เราทราบกันยังสูงที่สุดในรอบ 14 ปีแล้วย้อนกลับไปตั้งแต่ปี 2018 นะคะธนาคารแห่งประเทศไทยขึ้นดอกเบี้ยเพียงครั้งเดียวเท่านั้นเองค่ะอัตราเงินเฟ้อที่สูงมากนะคะจากเมย์แบงค์ที่เขาประเมินไว้เนี่ยนะคะเขาบอกว่าพออัตราเงินเฟ้อทั่วไปสูงแบบนี้อัตราเงินเฟ้อพื้นฐานอาจจะไม่สูงมากดังนั้นสิ่งที่ธนาคารแห่งประเทศไทยทำก็เลยประเมินว่าการกระชับนโยบายการเงินเชิงรุกเป็นสิ่งที่เร่งด่วนจำเป็นต้องทำนะคะขณะเดียวกันเขามองว่าอินโดนีเซียและฟิลิปปินส์กลับมีแนวโน้มที่จะได้รับผลกระทบน้อยกว่าเมื่อเทียบกับภาวะเศรษฐกิจถดถอยที่อาจจะเกิดขึ้นในสหรัฐเนื่องจากว่าเขามี domestic นะคะหรือว่าเศรษฐกิจภายในที่ค่อนข้างแข็งแกร่งมากกว่านั่นเองค่ะและย้อนกลับไปนะคะในช่วงวิกฤตการเงินโลกปี 2008-2009 Subprime Crisis เนี่ยตอนนั้นนะคะเศรษฐกิจของอินโดนีเซียกับฟิลิปปินส์นั้นเติบโตได้ดีกว่านะคะเมื่อเทียบกับสิงคโปร์และไทยนั่นเองก็ต้องยอมรับค่ะว่าสิงคโปร์กับไทยเป็น2ประเทศที่พึ่งพาต่างประเทศค่อนข้างสูงในอาเซียนนะคะจึงปฏิเสธไม่ได้ว่าเมื่อโลกขยับนะคะหรือว่าโลกจามเนี่ยเราก็กลายเป็นหวัดได้แบบไม่ยากแม้ว่าจะอยู่กันคนละซีกโลกก็ตามค่ะพี่วิทย์คะ
นะก็ที่เขานิยามอยู่เป็นประจำเลยเศรษฐกิจไทยนั้นเล็กและเปิดเล็กและเปิดมีความหมายว่าโลกสะเทือนยังไงเราก็สะเทือนตามเขาไปด้วยนะฮะ
ฝากกดติดตามกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งช่วยเตือนไม่ให้พลาดทุกข่าวสารดีๆจาก The Standard Wealth ค่ะ